วันนี้มาดู everyday look นะคะ แต่งหน้าง่ายๆด้วยเครื่องสำอางในเซเว่นนะคะ ที่ใช้เพียงแค่ ห้า ชิ้นนี้เท่านั้นค่ะ วันนี้จะแต่งหน้าง่ายๆแบบที่ไม่ลงรองพื้นนะคะ อยู่บ้านสบายๆค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่ต้องมีก็คือคอนซีลเลอร์นะคะ สีเดียวกับผิวนะคะ ไว้ปิดใต้ตาค่ะ และปิดรอยฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าเรานะคะ โดยแต้มลงไปเฉพาะจุดที่มีรอยดำนะคะ ทิ้งเนื้อคอนซีลเลอร์ไว้สักครู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วในการกดกดกดให้ติดไปกับผิวเราค่ะ ชิ้นที่สองนะคะก็คือแป้ง two way สีเดียวกับผิวเรานะคะ ทาแป้งสีเดียวกับผิวเราไปให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ แป้ง two way ที่สีสว่างกว่าผิวเราหนึ่งเฉดนะคะ อันนี้ไว้สำหรับปิดใต้ตานะคะ แล้วก็จุด T-zone นะคะ จุดที่เราอยากให้มันดูสว่างสดใสขึ้นนะคะ ชิ้นที่สี่นะคะ ดินสอเขียนคิ้วนะคะ วันนี้พี่วรรณจะใช้แบบที่มีเป็นไส้ดินสอแล้วก็มี cushion โดยใช้ฝั่งที่เป็นดินสอนะคะ ในการเขียนโครงคิ้วนะคะ เสร็จแล้วใช้แปรงในการปัดเส้นคิ้วให้ดูไม่คมมากนะคะ แล้วก็ใช้ในฝั่งที่เป็นหัว cushion นะคะ ที่เป็นเนื้อฝุ่นในการปัดย้อนมาทางเส้นหัวคิ้วนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วในการ blend หัวคิ้วให้ดูฟุ้ง เมื่อเขียนเสร็จทั้งสองข้างแล้วก็ใช้แป้งสีสว่างนะคะ ในการเก็บความเรียบร้อยใต้ท้องคิ้วนะคะ ใช้ฝั่งหัว cushion ของดินสอเขียนคิ้วนะคะ ในการเขียนไล้ดั้งนะคะ โดยวาดเป็นโครงเส้นขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วใช้นิ้วในการเกลี่ยเบนขอบไม่ให้ดูเส้นแข็ง เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วหัว cushion นะคะ มาเขียนเป็นเส้น liner ขอบตาบนเลยนะคะ ทั้งสองข้าง ชิ้นที่ห้านะคะ ชิ้นสุดท้ายก็คือลิปสติกนะคะ เลือกโทนสีที่เราต้องการแต่งในวันนั้นได้เลยค่ะ ใช้ลิปสติกแท่งเดิมที่เราเลือกไว้ในวันนั้นนะคะ มาลงสีที่แก้มด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ลิปสติกสีเดิมค่ะในการลงเป็นอายแชโดว์ที่ตาด้วยนะคะทั้งสองข้าง เสร็จแล้วใช้แป้งนะคะในการเกลี่ยไล่ขอบรอยต่อของสีก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครลงสีไปแล้วเนี่ยรอยต่อมันค่อนข้างดูไม่ค่อย smooth นะคะ ทั้งตาแล้วก็แก้มค่ะ หรือถ้าหากว่ารู้สึกว่าลงสีเข้มไปทั้งตาและแก้ม เราสามารถใช้แป้งในการเกลี่ยลบออกได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคนี้นะคะ everyday look makeup ง่ายๆนะคะ แต่งแค่เครื่องสำอาง ห้า ชิ้นนะคะ ใช้เวลา ห้า นาทีก็เสร็จนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่วรรณบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ